สุดสะเทือนขวัญเหตุยิงกันตายภายในบ้านพักของนางกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จังหวัดปราจีนบุรี เหตุเกิดช่วงกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด เนื่องจากบ้านที่เกิดเหตุปิดเงียบ และยังได้รับรายงานว่ามีอาวุธปืนเป็นจำนวนมากส่วนผู้เสียชีวิตภายในบ้านคือนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้ง อายุ สี่สิบเก้า ปี อดีตสอบจ.คนดังเมืองปราจีน และยังเป็นโปรโมเตอร์มวยผู้กว้างขวาง รวมทั้งยังเป็นคนสนิทของนายสุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และยังเป็นลูกบุญธรรม หลังเกิดเหตุได้ระดมหน่วยสวาทเข้าควบคุมตัวนายสุนทรวิลาวัลย์และพวกรวม เจ็ด คน ที่คาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่จะก่อเหตุ ไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรี หลังได้รับรายงานว่าก่อนเกิดเหตุคนทั้งหมดได้ประชุมร่วมกันเกี่ยวกับการลงเลือกตั้งสนามอบจ.ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเหตุอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญที่เกิดผลกระทบในเชิงสังคมต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรีและยังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการเมืองท้องถิ่นที่รุนแรงแม้ยังไม่เกิดการเลือกตั้งอบจ.ก็ตามขณะที่พลตำรวจตรีภูมิสินสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเผยว่าก่อนเกิดเหตุได้มีการนัดหมายไปพูดคุยกันเกี่ยวกับการวางตัวลงเลือกตั้งนายกอบจ.และสอบจ.ในพื้นที่และยืนยันว่าอาวุธที่พบจำนวนมากไม่ใช่อาวุธสงครามและอยู่ระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานทั้งหมดว่าอาวุธต่างๆที่มีอยู่ภายในบ้านมีหนทางมาอย่างไร ด้านนางบังออนวิลาวัลย์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรียืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดจากความบาดหมางระหว่างน้องชายของตนเองและลูกบุญธรรมอย่างแน่นอน
มูลเหตุจูงใจผมว่าน่าจะมีปัญหากันเรื่องการการเลือกตั้ง นะฮะ
ครับผมว่าอย่าเพิ่งลงรายละเอียดเลยนะฮะอยู่ระหว่างสอบปากคำผมว่ารายละเอียดก็คงอยู่ในสำนวนก็เป็นความขัดแย้งอาจจะเรื่องทางการเมืองท้องถิ่นหรือว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวอยู่ระหว่างสอบปากคำครับ
ตอนนี้เรามีหลายกระบอกนะครับกำลังเอา ไม่อีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าได้กี่กระบอกนะครับ
เป็นอาวุธสงคราม ไม่ใช่ครับก็อาวุธอาวุธที่ใช้ทั่วไปแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานทั้งหมด
ไม่ใช่
ไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อหาความเชื่อมโยงทางคดีตอนนี้ผมขอยังไม่พูดรายละเอียดเรื่องอาวุธแล้วกันนะครับ
มีผู้เสียชีวิตกี่คนคะแล้วก็บาดเจ็บไหมคะ
อ๋อมีคนเดียวครับเสียชีวิตคนเดียวไม่มีคนเจ็บ